อ๋อ เอาละ
อ่ะ อ่ะ น้องหยอกไหม
เอ๊ะ
โอ๊ย หนูอย่าทำพี่โอมลูก
เห็นบ่เห็นคัก มาแม่
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
มาแม่จับ ชนเถอะ
เอ้ย หนู พี่โอมเจ็บนะลูก
เอ๊ะ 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 หยิกตา เอ๊ะ กัดหู
หนู หนู พี่โอมเจ็บนะ ภูมิใจ
เอ๊ะ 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 เอ้ย จะกัดกันเลย
อ๋อ เฮ้ อ๋อ อ๋อ ก้ม ก้มมาหาน้องไหม ก้มมาหาน้องไหม เอากอดน้อง กอดน้อง โอ๊ย เอากอดน้อง เออ โอ้ย หนู หนูอย่าทำพี่โอมสิลูก พี่โอมก็เจ็บนะ พี่โอมก็เจ็บนะลูก
เออ
มันทูเขาตินะ
แม่นปะ เดี๋ยว โอ้ย อย่าหยิกพี่โอมสิลูก อ่ะ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บกัน จุ๊บกัน อ่ะ จุ๊บหน่อย เร็วๆ อ่ะ จุ๊บหน่อยน้อง อ่ะ พี่โอมจุ๊บ
โอ้ย